ว่ามันแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับ พอแก้ไขเสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่องขึ้นไป แล้วก็ test ผลอีกรอบนะครับ แล้วก็เป็นบทสรุปนะครับ outline ของเราก็จะมีประมาณนี้ก็คิดว่าคงจะใช้เวลาค่อนข้างสั้นนะครับ ก็จะได้น่าจะเบรกได้เร็วอยู่นะครับ ก็ scope ของงานก็คือลูกค้าจ้างไปวัด vibration นะครับ ก็คือมีปัญหา vibration สูงนะครับ ที่ turbine guide bearing หรือ ที จี บี นะครับ ก็ไปวัดแล้วก็ไป analyze ว่าปัญหามันคืออะไรแก้ไงนะครับ ก็ก็ข้อต่อมาก็เลยเราก็จะมามาระบุสาเหตุของปัญหานะครับ แล้วก็แก้ไงนะครับ ก็เราเริ่มต้นที่background ของประวัตินะครับ ก็คือจะให้ดูรูปด้านล่างซ้ายนะครับ ก็เป็นตัวอย่างของ Francis turbine นะครับ เราก็น่าจะเคยเห็นกันดีเขื่อนเขื่อนใหญ่ ๆ ที่ระดับเกินร้อยเมกะวัตต์ในประเทศไทยก็จะเป็น turbine type นี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเป็น turbine ที่ค่อนข้างเขาเรียกว่า versatile มากก็คือทำงานได้ทั้งแบบตั้งแต่ head หลัก สิบ เมตร ยัน head หลักหลายๆร้อยเมตร head หลักเป็นกิโลเมตรก็ก็ได้นะครับ แต่ถ้าสูงกว่านั้นก็อาจจะเป็นพวก Pelton wheel น่าจะดีกว่า ตัว Francis turbine เนี่ยก็ส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยถ้าเป็นไซส์ใหญ่มากๆอ่ะส่วนใหญ่จะเป็น vertical นะครับก็คือเป็นเป็นเป็นเพลาตั้งแบบนี้นะครับแต่ถ้าไซส์เล็กๆ ระดับหลักกิโลวัตต์หรือเมกะวัตต์ต้นๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลานอนนะครับ หลักการก็คือน้ำเนี่ยก็ถูกปล่อยเข้ามาใช่ไหมครับผ่าน penstock แล้วก็เข้าตัวเนี้ย scroll case นะครับตัวนี้ที่เป็นวงกลมเนี่ยเขาเรียกว่า scroll case แล้วมันก็จะผ่านไอตัว inlet guide vane นะครับก็คือเหมือนเป็นเป็นใบที่เป็นตัว control ตัวน้ำแล้วก็มันจะวางอยู่ในแนวทางเข้าของตัว runner เนี่ยนะครับตัวสีแดงนี้เขาจะเรียก runner นะครับแล้วก็ตัว inlet guide vane เนี่ยจะเป็นตัวที่คอยกำหนดปริมาณน้ำนะครับ เพื่อว่าจะรักษาตัว speed turbine ให้ได้ synchronous speed ณแต่ละ load ต่างๆนะครับ พอน้ำออกมาเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะออกที่ draft tube ใช่ไหมครับเพื่อจะ discharge ออกไปท้ายเขื่อนนะครับ ส่วนใหญ่ Francis turbine ถ้าเป็น turbine ตั้งเนี่ยก็จะประกอบด้วยทั้งหมดสาม bearing นะครับก็จะไล่จากข้างล่างสุดที่ใกล้ runner สุดเขาจะเรียกว่า turbine guide bearing หรือเราเรียกกันย่อๆกันว่า ที จี บี นะครับ แล้วก็ตัวถัดขึ้นมาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแมสดีกว่าครับเพราะว่ามันมันชอบไหลนะครับ ตัวต่อมาเนี่ยที่สูงขึ้นมาเนี่ยเขาจะเรียกว่า lower combined bearing นะครับก็คือตัวย่อก็คือ แอล ซี บี ทำไมเรียกว่าอย่างนั้น เพราะว่าตัวเนี้ยด้วยความที่มันเป็นเพลาตั้งเนี่ยน้ำหนักของมันเนี่ยถ้าเกิดตัว สองร้อยหกสิบ เมกเนี่ยน้ำหนักจะประมาณสักสามสี่ร้อยตันนะครับ rotating mass ทั้งหมดก้อนเนี่ยมันจะต้องมีตัวอะไรที่รับ thrust force ถูกไหมครับ คือไม่ให้มันหลุดในแนวแกนเนี่ยเพราะงั้นน่ะไอ้ bearing ตัวเนี้ยตัว แอล ซี บี เนี่ย lower combined bearing มันจะรับทั้งในแนวแรงในแนว radial แล้วก็เป็น thrust bearing ในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือเหนือ generator ก็จะเป็น upper guide bearing นะครับ ก็ UGB นะครับ ก็จะประกอบหลักๆ ก็คือ turbine ใกล้ๆ turbine มีหนึ่ง bearing แล้วก็ใกล้ๆ generator มีสอง bearing นะครับ น้ำหนักทั้งหมดของ turbine ก็จะแขวนอยู่บนตัว thrust bearing ก้อนนี้นะครับ ทีนี้ประเด็นปัญหา background ของปัญหาเนี้ยมันคือเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เมื่อประมาณสักช่วงเดือนมีนานะครับเนี่ยวันที่สามเอ้ยไม่ใช่เดือนสามวันที่สิบแปดเนี่ยก็เข้าไปวัดตรวจวัดก็คือลูกค้าเนี่ยแจ้งมาแล้วเออมีปัญหาว่าถ้าเขาเดินเครื่องที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์นะครับไอตัว annotation เนี้ยก็คือบอกเมกะวัตต์ของเครื่องจักรนะครับ ว่าเดินจ่ายไฟอยู่กี่เมกะวัตต์นะครับ ก็เราจะเห็นว่าค่า vibration ของ turbine guide bearing อะครับมันมีการวัด vibration ด้วย sharp vibration นะครับมี proximity probe ติดอยู่ตรง bearing turbine guide bearing ตามรูปเนี้ยนะครับ ก็ณที่ load บาง load เนี่ยที่ ร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์เนี่ยค่า vibration มันแทบจะแตะ tip set point เลยนะครับเพราะ tip set point ตั้งไว้ เก้าร้อย ก็ซัดไป แปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่าพอเราขยับ load ขึ้นไป ร้อยเจ็ดสิบ ปุ๊บ สองร้อยสี่สิบห้า หรือ สองร้อยสิบ เนี้ยไอ้ค่าพวกนี้ก็จะลดลงนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่ามันลดลงเพราะอะไรสาเหตุอะไรเป็นความถี่หลักนะครับ ก็part ต่อมาจะพูดถึงเรื่อง background ของ machine หน่อยนะครับ พอดีไอ้เมื่อกี้เล่าเท้าความว่าเกิดอะไรขึ้นก็ ตัวนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆของเครื่องจักรครับ head ตกคร่อม turbine ร้อยสี่สิบ เมตร แล้วก็ไอตัว discharge flow ก็ปล่อยน้ำประมาณ สองร้อยหก ตันต่อวินาทีนะครับ แล้วก็จริงๆ nameplate มันได้ถึง สองร้อยหกสิบห้า แต่ก็บดันระดับน้ำมันคงทำได้ไม่ถึงนะครับ ได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็เป็นสเปคเรื่อง head เรื่องอะไรนะครับ ก็ก็ตัวตัวอย่างก็มี runner มี สิบสาม ใบ แล้วก็ guide vane ก็มี ยี่สิบสี่ guide vane นะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวอย่างของ turbine guide bearing นะครับไอ้ bearing ในรูปที่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเปิดออกมาเนี่ยก็จะ turbine guide bearing ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็เราก็จะเห็นว่าถ้าคนที่ทำพวกเรื่อง turbo machine ก็รู้แหละ มันก็คือมันเป็น tilting pad journal bearing นะครับ มี pad offset นิดหน่อย pad offset น่าจะ ศูนย์จุดหก นะครับ ถ้าลองหมุนดูเห็นไหมครับ มันจะไม่อยู่ไอตัว pivot จะไม่อยู่ตรงกลางพอดี เพราะมันจะได้ช่วยสร้างเรื่อง oil wedge ได้ด้วยนะครับ สเปคมันเนี่ย diameter clearance เนี่ยจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก มิลนะครับ ก็คือ clearance เนี่ยถ้าเกิดเราผลักโรเตอร์ไปสุดเนี่ยคร่อม pivot เนี่ยนะครับ มันควรจะกอแก๊กได้ประมาณ ศูนย์จุดหก มิล อยากให้จำค่าตัวเลขนี้ไว้นะครับ เพราะไอเนี้ยมีผลต่อการวิเคราะห์ใน part ต่อๆไปว่าทำไมเราถึงตัดสินใจปรับ gap bearing นะครับนะครับ ก็เมื่อกี้เราพูดถึง background จบแล้ว สเปคเครื่องจักรจบแล้ว ต่อมาก็อยากจะพูดถึงเรื่องพื้นฐานความรู้นิดๆหน่อยๆครับ เอามาแชร์กัน ถ้าใครรู้แล้วก็ก็ดีครับ ใครไม่รู้ก็ถือว่ามาแชร์กันนะครับ ก็ตัว Francis turbine เนี่ยมันจะมี character อันนึง ซึ่งเป็น character ที่เขาเรียกว่าไม่พึงประสงค์ของมันนะครับ ก็คือเลี่ยงไม่ได้ ก็คือเวลามันเดินเครื่องที่ partial load นะบาง load อะครับ มันจะเกิด vortex rope ในตัว draft tube อะครับ รูป สาม รูปนี้นะครับ ก็คือเป็นเครื่องจักรทดลองเป็น Francis turbine จริง แล้วก็ไอตัวแกน turbine เนี้ยเขาก็ต่อกับ load นะครับ ใครสนใจเนี่ยไปอ่านที่ paper นี้ได้นะครับ ผมผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะครับ คืออย่างเคสเนี้ยถ้าเดินที่ load สูงกว่าจุด best efficiency point นะครับหรือ บี อี พี เนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็จะเกิด vortex แต่ว่า vortex เนี้ยจะอยู่ในแกนแนวเดียวกับแกนของเพลาเห็นไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยพูดง่ายๆก็คือรัศมีของของของแรงจากตัว vortex เนี้ยมันไม่ได้มีรัศมีที่กว้างมาก มันก็ไม่ได้ไปเขย่าอะไรตัว runner มากนะครับ หรือถ้าจุดที่ best efficiency point เลยเนี่ยก็คือมุมของที่น้ำที่เข้ามาวิ่งเข้าหา runner กับออก runner เนี่ยมัน smooth มากเพราะงั้นมันก็จะไม่เกิด vortex อะไรเลยนะครับก็จะใสอย่างนี้กิ้งเลย แต่ถ้าเราเดินที่ partial load นะครับ ก็ขึ้น partial load เนี่ยมันก็บอกยากเหมือนกันว่าที่ load เท่าไหร่ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ head ที่ตกคร่อม turbine ด้วย ซึ่งถ้าระดับน้ำของเขื่อนเปลี่ยนเนี่ยไอจุดที่มันจะเกิด vortex rope แบบนี้ก็จะเปลี่ยนตามไอจุดที่เมกะวัตต์ที่เกิด vortex rope แบบนี้ก็จะเปลี่ยนตามระดับน้ำที่ตกคร่อม turbine ด้วยนะครับ ก็เราจะเห็นไหมครับ vortex ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ตรงกลางแล้วนะครับ มันมีรัศมีออกมา เพราะงั้นไอ้เกลียวเนี้ยเป็นตัวบิดแล้วมันจะส่งแรงไปที่ runner นะครับ มันทำให้ runner เนี่ยเกิดการโค้งตัวนะครับ แล้วทำให้เกิด vibration เนี่ยครับ อันนี้คืออันที่ว่าทำไมที่ตอนเดิน ร้อยห้าสิบ เมกแล้ว vibration มันสูงก็คือสูงเพราะอันเนี้ยนะครับ แต่ไฮไลท์มันคือไอ้ runner เนี่ยความความความถี่ในการควงตัวกันของไอ้เกลียวของ vortex rope เนี่ยมันจะเป็น subsynchronous ครับ มันจะประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ แล้วแต่ดีไซน์ของ turbine นะครับ ของ speed ของของตัว runner เองนะครับ และก็จะเป็นการควงตัวในทิศทางเดียวกับทิศทางการหมุนของ runner ด้วยก็คือเป็น forward precession นะครับ อันนี้เป็น character เฉพาะของมันนะครับ ส่วน part ต่อมาเนี่ยผมอยากจะพูดถึงก็คือพูดถึงเรื่องตัว tilting pad journal bearing นะครับเพราะสไลด์เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง excitation force ก็คือตัวแรงที่มากระทำและต่อมาก็คือจะพูดถึงเรื่องตัว bearing ก็คือเหมือนพูดง่ายเหมือนเป็น stiffness ของระบบนะครับ ก็ หลายๆคนอาจจะรู้ดีนะครับก็ tilting pad journal bearing ก็ชื่อก็บอกแล้วไง มันก็คือเป็น journal bearing ที่ตัว pad มัน tilt ได้นะครับ ก็คือตามรูปนี้ก็คือมี pivot ใช่ไหมครับ แล้วก็ ตัว pad เองก็สามารถ tilt ได้รอบ pivot นะครับ ก็จะมีพวก parameter พวก pad offset pad clearance อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วหลักการทำงานมันคืออะไรก็คือ พอ journal มันหมุนปุ๊บนะครับไอตัวนี้ journal มันหมุนปุ๊บด้วยความที่ว่าน้ำมันน่ะมันของเหลวมันมีความหนืดเพราะงั้นน่ะน้ำมันมันจะถูก shear ระหว่างตัว journal กับ journal bearing เพราะงั้นมันจะทำให้เกิดอ่า hydrodynamic pressure ขึ้นนะครับ มันก็จะสร้างแรงตัวนี้มาประคองตัว journal นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองดีๆแล้วอ่ะไอ้ฟิล์มน้ำมันเนี้ยมันก็คือพูดง่ายคือมันสร้างแรงมาสู้กับการเคลื่อนไหวของโรเตอร์ก็คือ เพราะงั้นอ่ะมันก็คือพูดง่ายคือถ้ามองเป็นโมเดลมันก็คือเหมือนเป็น stiffness กับ ตัวฟิล์มน้ำมันเนี้ยมันสามารถสร้าง stiffness กับ damping ได้เพราะงั้น vibration ก็จะขึ้นอยู่กับ พวกเรื่องฟิล์มน้ำมัน แล้วก็เรื่อง geometry ของตัว journal bearing ด้วยนะครับ เอ่อใครสนใจก็ลองไปมันมีบทความที่เขียนค่อนข้างดีแบบเริ่มตั้งแต่พื้นฐานนะครับ ตัวบทความนี้นะครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวคงมีเขาคงมีแชร์สไลด์กันอยู่ นะครับ โอเค เราพูดถึงเรื่องตัว Francis turbine เรื่องแรงแล้ว เรื่อง vortex rope แล้ว เรื่อง journal bearing แล้ว ต่อมาก็เราจะมาพูดถึงเรื่องการวัด vibration นะครับ ก็ที่เราเคยเคยได้ยินกันนะใช่ไหมครับ shaft orbit อ่าแต่จะมีคนส่วนน้อยที่เคยได้ยินคำนี้ก็คือ shaft center line นะครับ แต่ สอง อันเนี้ยจริงๆ มันเป็นของที่วัดมาได้พร้อมกันนะครับ ทีนี้เราอยากอธิบายว่า shaft orbit กับ center line เนี่ยที่มามันเป็นยังไงนะครับเอ่อถ้าเกิดคนเคยทำงานพวก turbo machine แล้วดูพวกเรื่องการ vibration monitoring กับ protection เราจะน่าจะคุ้นไอตัวนี้มั้งครับ ก็คือตัว eddy current probe อะครับเป็น proximity probe นะครับ หลักการทำงานมันคือยังไงตัว proximeter เนี่ยก้อนสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นตัวเป็นเป็นทั้ง oscillator คือเป็นตัวจ่ายความถี่สูงนะครับ แล้วก็เป็น demodulator ก็คือเป็นตัวที่ extract สัญญาณออกนะครับแล้วมันก็ส่งสัญญาณเนี่ยความถี่สูงเนี่ยไปที่ตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งไอเซนเซอร์ตัวนี้มันจะเกิดการเหนี่ยวนำกับเป้าก็คือตัวตัวชาร์ปของเรานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปักอยู่ใกล้ๆแบริ่งเนี่ยนะครับ ทีนี้อยากจะให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าเพลาอยู่นิ่งๆนะครับ แต่ว่าระยะ gap ของสองอันเนี้ยมันต่างกันเห็นไหมครับ เราจะเห็นได้ว่าไอตัวตัว voltage เนี่ยอยากให้มองแค่เส้นล่างเส้นเดียวครับ ค่า voltage ที่ได้มันจะต่างกันเห็นไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยไอค่า voltage ด้านล่างเนี่ยที่เป็นเส้นประเนี่ยมันจะแปรผกผันตรงกับระยะทางความห่างระหว่างหัวหัวหัววัดนะครับปลายหัวกับกับ gap ตัวเนี้ยนะครับ อันนี้คือกรณีที่ว่าเป็น static นะครับ คือเพลาไม่ไม่ไม่ขยับแค่ว่ามีระยะทางที่เปลี่ยนไป ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดใครเคยทำไอ้พวก turbine พวก axial position เนี่ยเราเราจะคุ้นๆกับไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวตั้งค่า gap นะครับที่เป็นลบลบกี่โวลต์ลบกี่โวลต์เนี่ยก็คือก็คือมาจากตัวนี้แหละ ทีนี้ถ้าเกิดเพลาอ่ะเวลามันหมุนแล้วมันมีการคงตัวด้วยก็คือมีการเคลื่อนตัวในแนวเนี้ยครับเพราะงั้นสัญญาณมันจะได้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ทีนี้พอสัญญาณลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราลากเส้นเห็นไหมครับ เส้นที่เป็นเส้นด้านล่างเส้นเดียวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราดูแค่เส้นสีบานเย็นเส้นสีนี้สีเดียวเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะเป็นเส้นนี้ใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะมีค่าอยู่ สอง ชุดก็คือชุดหนึ่งเนี่ยก็คือห่างจากศูนย์เท่าไหร่ก็คือเป็นค่า ดี ซี gap ใช่ไหมครับเป็นค่ากระแสตรง แต่มีส่วนหนึ่งที่ว่าพอเราลากค่า ดี ซี gap ได้ปุ๊บเราก็จะลากส่วนที่เป็นเขาเรียกเป็น เอ ซี เป็น alternating current นะครับก็เป็นส่วนนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยพูดง่ายๆก็คือไอ้เส้นประเนี่ยก็คือ center line ก็คือเป็นตัวบอกว่า static position ของ rotor เนี่ยตอนนี้อยู่ตรงไหนในในตัว bearing และไอ้ส่วนนี้ก็คือ vibration อ่าก็จะมี สอง ส่วน ทีนี้พอถ้าเอาไอ้สองหัวเนี้ยนะครับ ถ้าเรามีหัว proximity probe สองหัวสองหัวที่ตั้งฉากกันเนี่ยพูดง่ายมันคือได้ได้ sine wave ของสองด้าน เพราะงั้นมันก็จะ plot orbit ออกมาได้นะครับ เพราะงั้นก็จะพูดง่ายๆก็คือ ส่วนที่เป็น orbit เนี่ยก็คือเป็นส่วนที่บอกว่าการคงตัวของโรเตอร์เป็นยังไง ก็คือเป็นส่วนที่เป็นเส้นสีบานเย็นนี้นะครับ ส่วนไอ้ตัวที่เป็นเส้นประเนี่ยก็คือเป็นตัว center line ก็เป็นตัวบอกว่าอ่ะโรเตอร์อยู่ตรงไหนใน bearing แล้วนะ เพราะงั้นเนี่ย proximity probe เนี่ยข้อดีมันจะบอกได้ สองอย่างคือ มันบอกได้ว่าเพลาคงตัวยังไง แล้วมันบอกได้ว่าตัว journal อยู่ตรงไหนใน bearing ด้วย ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับกรณีที่เป็นเครื่องจักรที่เป็น journal bearing นะครับ มันใช้ในการวิเคราะห์อะไรได้เยอะมากเลย นะครับ อ่ะอันนี้เมื่อกี้พูดถึงในหน้าที่แล้วไปแล้วแต่ก็อยากจะทวนให้ซ้ำว่า orbit มันสร้างมาได้ยังไงนะครับ อย่างเช่นกรณีแรก ถ้าเราดึงสัญญาณ DC ออกแล้วนะครับไอ้ส่วนของ center line ของ gap ออกไปหมดแล้ว เราจะเหลือแต่สัญญาณ AC ก็จะได้เป็น sine wave อย่างนี้ถูกไหมครับ ถ้าเรามี สอง อันมา pair กันปุ๊บ เราก็จะ plot orbit แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตามทิศทางของหัววัดนะครับ ถ้าหัววัดอยู่ในแนวแกนนี้กับแกนนี้ เวลาเราวัดค่า vibration อ่ะเราก็จะวัด จากนี่ นะครับถึงนี่นะครับ ก็อย่างไอ้ค่า peak to peak ที่โชว์ใน ดี ซี เอส ก็วิธีการวัดก็คือจาก peak to peak อะครับของแต่ละหัววัดนะครับ วิธีการค่าที่มันได้ก็คือตามแนวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีเขาเรียก once per rev ก็คือ key phaser อะครับ เป็นตัว mark ว่าโอเคโรเตอร์หมุนครบหนึ่งรอบแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ มีตัว blank bright pattern เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ก็จะเป็นตัวบอกได้ว่า เออ เพลามีการหมุนครบหนึ่งรอบแล้ว แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย วัดการควงตัวของเพลาครบหนึ่งรอบการหมุนของเพลานะครับ ก็จะมีประโยชน์ในการพวกวิเคราะห์พวก phase พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาทำ balance ทำอะไร ตัวต่อมาเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าคนคนรู้จักอาจจะน้อยนะครับ ส่วนใหญ่เราจะรู้จักสเปกตรัมกันถูกไหมครับ ก็คือเอาสัญญาณทำ waveform นะครับ สัญญาณทั่วไป casing vibration หรืออะไรก็ช่างอ่ะ แล้วมาแปลง fast Fourier ใช่ไหมครับ ก็จะได้สเปกตรัมออกมา แต่กรณีของ shaft vibration เนี่ยที่เป็นหัวสองหัวตั้งฉากกัน มันจะมีสเปกตรัมพิเศษอันหนึ่งที่เขาจะเรียกชื่อว่า full spectrum อะครับ ไอ้ full spectrum เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันเอาสัญญาณจากหัว x y ที่ตั้งฉากกัน สอง หัวเนี่ย นะครับเอาเข้ามาคิดวิเคราะห์นะครับ ประโยชน์ของมันคืออะไรประโยชน์ของมันเนี่ย มันสามารถบอกได้ว่า ไอการควงตัวของของ orbit เนี่ยมันควงตัวไปในทิศทางเดียวกับการหมุนของเพลาหรือควงตัวไปในทิศทางตรงกันข้ามของเพลาบอกได้ครับ อย่างกรณีเนี้ย ผมยกตัวอย่างเดี๋ยวกรณีง่ายๆนะครับ ไอตัวเนี้ยที่เขียนว่า rotation เนี่ยก็คือทิศทางการหมุนของเพลาแล้วก็ไอตัวเนี้ยก็คือการควงตัวของ orbit นะครับ อย่างกรณีเคสเนี้ยก็คือ เพลาอ่ะควงเป็นทิศทางเดียวกับการหมุนของ การหมุนนะครับ ก็จะตัว full spectrum เนี่ยก็จะโชว์แต่ด้านบวกอย่างเดียวก็คือด้าน forward นะครับ แสดงว่าแค่ดูอย่างเงี้ยมันบอกได้เลยว่า ระหว่างที่เพลาหมุนไปเนี่ยมันก็ควงตัวไปแต่มันควงตัวไปในทิศทางเดียวกับการหมุนนะครับ แต่กรณีอย่างตัวเนี้ยพอ orbit เริ่มรีเห็นไหมครับ มันจะมีด้านที่เป็น reverse เพิ่มขึ้นมานะครับ และไอ้เคสที่ว่าแบบ orbit เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเนี่ย มันก็จะ มันก็จะสอง part เนี่ย part forward กับ reverse ก็จะเท่ากันนะครับ แล้วพอเริ่ม reverse กลับมาด้านที่เป็น extreme เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับพอพอควงตัวปุ๊บแต่ตอนนี้มันจะกลายเป็น bright แล้วก็ blank แต่เคสเนี้ยพอหมุนมาเห็นไหมครับ เราจะเจอ blank กับ bright ก่อน เห็นไหมครับ เพราะงั้นเนี่ย ประโยชน์ของมันเนี่ยมันสามารถบอกได้เลยว่าเออเราวัด orbit ออกมา orbit มันควงเป็นทิศทางเดียวกับการหมุนของเพลาหรือตรงกันข้ามเนี่ยมันก็ใช้ในการแยกแยะพวกเรื่อง Rubbing กับ instability ได้ เพราะว่าอ่ะถ้าถ้าดูแค่ half spectrum อะครับ rubbing กับ instability เนี่ยอ่ะดูหน้าตาสองอันเนี่ยครับ อันหนึงก็ ศูนย์จุด ห้า x อันหนึง ศูนย์จุดสี่แปด x อะไรเงี้ยแม่งแทบจะเหมือนกันเลย แยกแยะไม่ออก แต่ว่าด้วยความที่ว่า rubbing เนี่ยมันเกิดการสีเพราะงั้นมันเกิด friction เพราะงั้นมันจะต้องเกิดเกิด reverse precession นะครับ ถ้าเกิดเรามี full spectrum เนี่ย มันจะบอกได้เห็นไหมครับ แต่อย่าง instability เนี่ยยังไงมันก็ต้องเป็นควงตัวในทิศทางเดียวกับการหมุนของเพลาอยู่แล้ว ด้วยกลไกของฟิล์มน้ำมันนะครับ มันมันก็จะแทบไม่มี reverse เลยเห็นไหมครับเพราะงั้นเนี่ยถือเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างช่วยในการแยกแยะปัญหาได้ แต่ไอ้ full spectrum เนี่ยก็บอกไว้ก่อนว่าใช้ได้ในกรณีของของที่เป็น x y อย่างเดียว คือ proximity probe ที่เป็น shaft vibration นะครับ อย่างเช่นกรณีเนี้ยเออมีคอมเพรสเซอร์ตัวหนึ่งมันเกิดคล้ายๆ instability จากไอตัวฟิล์มน้ำมันเนี่ยครับเห็นไหมมันก็จะเกิดเฉพาะ forward subsynchronous เห็นไหมครับไอตัว reverse ที่เป็นความถี่ด้านตรงข้ามที่เป็นติดลบเนี่ยแทบไม่เกิดเลยอันเนี้ยเราก็บอกได้ว่าโอเคมันไม่ใช่ rubbing หรอกนะครับถึงแม้ว่าจะเกิด subsynchronous นะครับอ่าเราพูดถึงทฤษฎีพื้นฐานตั้งแต่ตัวเครื่องจักรนะครับ แล้วก็เรื่อง bearing แล้วก็เรื่องเรื่อง vibration การดู orbit อะไรครบแล้ว ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการวิเคราะห์ แล้วก็พวกเรื่องการมอนิเตอร์นะครับ ก็ turbine ตัวนี้ก็สบายหน่อยเพราะมันเป็นเครื่องตัวใหญ่ใช่ไหมครับ มันก็มี rack vibration ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แบริ่งหนึ่งก็จะมี shaft x y เนี่ยครบทุกสามแบริ่งเลยนะครับ แล้วก็มี casing vibration ในแนว radial เนี่ยนะครับที่ที่ห้อยท้ายด้วย V เนี่ยในแนว radial อ่ะแบริ่งละหัวนะครับ แล้วก็ที่ที่บอกตรงที่ทัดแบริ่งอะครับที่ L C B อ่ะ lower combined bearing ก็จะมีก็จะมี axial vibration ด้วยอีกหัวหนึ่งนะครับ เป็น velocity เหมือนกัน เพราะงั้นสัญญาณทั้งหมดเนี่ยที่วัดถ้าจะวัดจริงๆ มันก็คือ shaft vibration หก channel กับ casing vibration อีกสี่ channel ก็ สิบ channel แล้วก็มีหนึ่ง key phaser นะครับ ก็ใช้ประมาณนี้ เพราะงั้นก็หิ้วเครื่อง analyzer ไปหนึ่งตัวนะครับบริษัทเราเป็นตัวแทน Ultra Solution นะครับ ใครอยากไปดูก็ดูได้นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ <laughs> เสร็จแล้วปุ๊บก็มีเครื่องวัด vibration แล้วก็มีซอฟต์แวร์ครับ ก็ hook up สัญญาณมา setting ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็แค่กระเป๋าหนึ่งใบกับคอมพิวเตอร์หนึ่งตัวก็เดินทางไปวัดแก้ไขปัญหาได้นะครับ ทีนี้ก่อนจะมาพูดถึงเรื่องค่า vibration ที่ตรวจวัดได้เราพูดถึง criteria ก่อนนะครับ จริงๆ ค่า vibration อ่ะของ hydro turbine ก็จะมี criteria อยู่สอง part นะครับ ก็คือส่วนของ shaft vibration กับส่วนของ casing vibration นะครับ ซึ่ง ไอ เอส โอ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้า กับตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งหก แต่ว่าอะไรที่เป็น hydro turbine ก็จะขีดห้าเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ก็อยากให้ดูเป็นแค่คร่าวๆเฉยๆครับ เพราะว่าสุดท้ายจริงๆอ่ะเอ่อ alarm trip set point เนี่ยก็ตั้งตาม โอ อี เอ็ม อยู่ดีครับ ทีนี้ก็จะสังเกตเห็นไหมครับว่า ตัวผู้ผลิต turbine เองอ่ะเขาตั้งค่า alarm trip ไว้ สอง ชุดนะครับ ก็คืออย่าง turbine guide bearing เนี่ย ต่ำกว่า ร้อยเก้าสิบ เมกกับสูงกว่า ร้อยเก้าสิบ เมกเห็นไหมครับ ที่ต่ำกว่า ร้อยเก้าสิบ เมกอ่ะเขาเขา allow เขายอมให้ vibration มันสูงกว่าได้เยอะเลย เทียบกับที่สูงกว่า ร้อยเก้าสิบ เมกก็คือด้วยเหตุผลเรื่องเกี่ยวกับไอตัว vortex rope กับการเดินเครื่องใน rough load zone ที่เป็น partial load นี่แหละ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้โฟกัสแค่สนใจแค่ turbine guide bearing ก็ได้ครับจำเลขไว้ว่าเอ่อต่ำกว่า ร้อยเก้าสิบ เมกอยู่ที่ เก้าร้อย แล้วก็ ที่สูงกว่า ร้อยเก้าสิบ เมกอยู่ที่ สี่ร้อย ถ้าเกินค่ากว่านี้เครื่องทริปนะครับ ส่วน casing vibration อ่ะไม่อยากให้สนใจมากเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า ด้วยความที่ว่าเขื่อนเนี่ยโครงสร้างพวก bearing อะไรเนี้ยมันเกาะอยู่กับ foundation ของเขื่อนนะครับ มันแข็งมาก มันมันแทบไม่ออก casing vibration หรอกมันเดี๋ยวมันจะออกแค่ shaft vibration อย่างเดียวนะครับ อ่ะตอนนี้ก็มาโชว์ผลการวัดเบื้องต้นนะครับ เราเดินทางเข้าเขื่อนวันที่สามนะครับ เอ้ยไม่ใช่วันที่เออวันที่สิบแปดเดือนสามพูดผิด แล้วก็เข้าไปวัดเขาก็ คือ unit unit เนี้ยมันเดินเป็น cycle ครับศูนย์ควบคุมกำลังไฟก็สั่งเดิน มันก็มีช่วงที่ไม่ไม่ได้เดิน แต่พอดีเราเข้าไปถึงในตอนที่ว่ามันยังไม่ได้เดินนะครับ เราก็รอมาสตาร์ทขึ้นมา เขาก็สตาร์ทขึ้นมาปุ้มขึ้น full speed แล้วก็ ค่อยๆขึ้น load นะครับ แล้วก็พอถึง ร้อยห้าสิบ เมกปุ๊บสังเกตไหมครับ vibration ขึ้นเลยนะครับ พอขึ้น load ไปที่ ร้อยเจ็ดสิบ เมกปุ๊บก็ลงลงมา สองร้อยสี่สิบห้า เมกก็ลงลงมาอีกนะครับ แล้วก็ที่ สองร้อยสิบ เมกก็จะเหมือนจะต่ำที่สุดอ่าหลังจากนั้นเขาก็shutdown ลงมานะครับ ทีนี้เราพบอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือ ก่อน start turbine เนี่ย ถ้าเราอย่างที่จำเรื่อง shaft center line ได้ใช่ไหมครับ ที่มันจะบอกเป็นตัวบอกว่าโรเตอร์อยู่ตรงไหนในแบริ่งก็ ก่อนก่อนสตาร์ทเนี่ย เราก็mark ศูนย์ไว้ว่าโรเตอร์จอดอยู่ตรงนี้ พอ start turbine ปล่อยน้ำมาปึ้งเนี่ย เราจะเห็นว่ามันถอยมาเยอะมากเห็นไหมครับ ประมาณ หกร้อย ไมครอนนะครับ แต่จำได้ใช่ไหมครับว่า diameter clearance คือ clearance ทั้งอันเลยเนี่ยตามสเปคอะ เหมือนทั้งรูปเนี้ยมันควรจะแค่ หกร้อย แต่ไอ้แค่เนี้ยมันสตาร์ทถอยมามันถอยมา หกร้อย นะครับ แล้วก็ อันนี้คือ maximum แต่ว่าพอมาเดินเครื่องที่ประมาณ ร้อยห้าสิบ เมกเนี่ยนะครับณจุดเนี้ย มันก็จะอยู่ประมาณนี้ก็คือเหมือนว่ามันถอยมา สี่ร้อย ไมครอนจากจุดเริ่มต้นนะครับ แต่พอ shutdown turbine ปุ๊บอ่าโรเตอร์มันก็เดินหน้ากลับเข้าไปนะครับ มันก็แทบจะ ถ้ามองตำแหน่งเหนือน้ำท้ายน้ำเนี่ยก็แทบจะไปอยู่ในตำแหน่งตำแหน่งเดิมนะครับ ไอเนี้ยคือ point ที่ว่าเออเนี่ยตัว turbine guide bearing center line เนี่ยมันการเคลื่อนที่มันมากผิดปกตินะ นะครับมีประเด็นให้สงสัยหนึ่งอันแล้ว นอกจากเรื่อง vibration สูงที่ turbine guide นะครับ ก็ต่อมาเราก็มาวิเคราะห์ว่าเมื่อกี้เราดู center line ก็คือส่วนที่เป็น ดี ซี part ใช่ไหมครับ ส่วนที่เป็น static เรามาดู orbit กันนะครับ ตอนแรกเรามาดูที่ ร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ก่อนก็คือจุดเนี้ยที่ค่า vibration สูงนะครับ เรามาดึงดูก็คือ orbit เนี่ยเราจะโชว์ สอง อันก็คือเส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่า direct orbit ก็คือ orbit ทุกทุกความถี่รวมกันนะครับ ก็คือเอาสัญญาณวัดมาแล้วก็โชว์มาเลยนะครับ ก็จะได้รูปนี้ ส่วนเส้นสีส้มเนี่ยก็คือ synchronous synchronous ก็คือกรองมาเฉพาะความถี่เดียวกับรอบการหมุนของเพลานะครับ ก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ทีนี้อยากให้โฟกัสแค่ turbine guide bearing อันเดียวพอนะครับ full scale เนี่ยก็คือหนึ่งมิลลิเมตรนะครับพันไมครอนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าไอ้ค่าที่ทำให้ vibration สูงจริงๆเนี่ยถ้าดูจากรูปนี้เราก็บอกได้เลยว่าเออมันไม่ใช่ หนึ่ง เอ็กซ์ หรอกมันเป็น sub synchronous นะครับ พอขยับ load มาที่ ร้อยเจ็ดสิบ เมกเห็นไหมครับ ตอนนี้ไอ้เส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีแดงเอ้ยกับเส้นสีส้มมันใกล้เคียงกันมากขึ้นแล้ว แสดงว่าไอ้ part ที่เป็น sub synchronous เนี่ยมันมันเริ่มลดลงนะครับ ก็คือตรงนี้เห็นไหมครับก็เริ่มลดลง พอขึ้นมาเป็น สองร้อยสี่สิบห้า เมกอ่ะดีขึ้นใช่ไหมครับอ่าตรงนี้ดีขึ้น แล้วก็สุดท้ายพอพอมาเป็นจุดที่เป็นคล้ายๆเหมือนเป็น best best efficiency point ครับ บี อี พี อ่ะที่ สองร้อยสิบ เมกก็ก็ดีเห็นไหมครับแทบจะแทบจะทับกันเลยคือความถี่หลักเนี่ยของ vibration ณณ load เนี้ยก็คือแทบจะเป็น synchronous vibration หรือ หนึ่ง เอ็กซ์ ล้วน แต่ให้สังเกตอย่างหนึ่งไหมครับ orbit ทุกรูปอะให้ดูที่เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ อะมันเป็นวงรีหมดเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าเครื่องจักรอะมันเป็น vertical machine แล้วก็ bearing มันเป็น tilting pad ที่เป็นจำนวนเป็นเลขคู่อะแล้วมันไม่มันไม่ควรจะมีแรง gravitational force เพราะมันเป็นเพลาตั้งอะทำไม orbit มันเป็นวงรีเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็คือประเด็นประเด็นที่น่าสงสัยอีกอันที่สองแล้วว่าทำไม orbit มันเป็นวงรี ซึ่งมันควรจะเป็นวงกลม ถ้าเกิด stiffness ของ bearing ในแต่ละแกนมันเท่ากัน ซึ่งมันควรจะเท่ากันนะครับอ่าต่อมาก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง full spectrum ใช่ไหมครับ ถ้า full spectrum มาพอตซ้อนๆกันหลายเวลาเนี่ยเราสามารถเขาเรียกพอตชนิดที่นี้เขาเรียกว่า full waterfall plot นะครับ ก็คือเป็นตัวบอกสเปกตรัมแหละ แต่บอกณเวลาต่างๆเห็นไหมครับ แกนเนี้ยแกนลึกอะแกน Z เนี่ยจะเป็นแกนเวลาเห็นไหมครับอ่ะก็เมื่อกี้อย่างการ test ที่ช่วงตามนี้นะครับ เราเอาสัญญาณมาปุ๊บแล้วเราสามารถมาแปลงความถี่ดูได้เห็นไหมครับ เราก็จะเจอว่าอ่ะไอเนี้ย หนึ่ง เอ็กซ์ ของเครื่องจักรนะครับ ก็เป็นแทบจะเป็น forward ล้วนแหละ แล้วก็ไอที่ทำให้ vibration สูงจริงๆเนี่ยคือเนี่ย ศูนย์จุดเก้าสี่ เฮิร์ตซ์หรือ ศูนย์จุดสาม เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ มากสุดก็คือตอนช่วง ร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์เห็นไหมครับ สูงมากเลย แล้วพอเริ่ม ร้อยเจ็ดสิบ ก็ขนาดลดลงมา แล้วพอ สองร้อยสี่สิบห้า กับ สองร้อยสิบ นี่ก็คือแทบจะหายไปเลยนะครับ อ่ะเนี่ยก็มันก็บอกได้ว่าแล้วว่าเนี่ยมันเป็นพวกเรื่อง vortex lobe แล้ว เพราะว่ามันดูดูจากว่าเนี่ยมันแทบจะเป็น forward ล้วนใช่ไหมครับ ไม่ใช่ rubbing ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็เนี่ย full spectrum ก็จะมีประโยชน์อย่างนี้ แล้วถ้าเกิดเอามาพอดซ้อนกันเป็น waterfall ก็จะบอกอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะงั้นก็อ้าวแล้วแก้ยังไงล่ะ ก็เจอแล้วนี่ว่าหนึ่ง orbit มันค่อนข้างรี อันที่สองก็คือดูจาก center line แล้ว gap มันโรเตอร์มันถอยไปเยอะผิดปกติ ก็ก็ inspect ครับ ก็พอดีผู้ผลิตเขาอยู่อยู่พอดีก็ ก็เลยให้เขา inspect พอเขา inspect มาเขาก็เจอจริงๆว่าไอ pad ในแนวเหนือน้ำท้ายน้ำเนี่ยมัน over clearance นะครับ ก็คือพูดง่ายก็คือเหมือน gap มันมากกว่าปกติ เพราะงั้นก็คือ stiffness อะไร dynamic stiffness มันก็จะน้อยกว่าผิดปกติ เพราะงั้นการให้ตัวของ bearing ในแนวเนี้ยมันก็จะเยอะ เพราะงั้นเราก็เลยไม่แปลกใจหรอกว่าทำไม orbit มันเป็นวงรีในแนวเหนือน้ำท้ายน้ำเห็นปะครับ ก็แก้ไปตรงไปตรงมาครับ ก็รู้ว่ามันเกินก็เขา inspect ไอตัว journal กับตัว journal bearing ด้วย visual แล้วว่ามันไม่มีรอยอะไรเขาก็เขาก็ขันอย่างเงี้ยปรับ gap ให้มันเข้าไปให้ได้ตามสเปค แต่ว่ามันอยู่ใน warranty อยู่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาปรับค่าไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คือก็คือไม่รู้ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือเนี่ยก่อนก่อนก่อนแก้ใช่ไหมครับ หลังแก้มันก็มันก็ดีขึ้นอ่ะมันก็หายไปนะครับ แต่ว่าอย่างไอตัวเนี้ยผม plot กราฟ casing vibration ซึ่งไม่ได้โชว์ในก่อนหน้านี้ให้ให้ดูนะครับ สังเกตว่าก่อนแก้กับหลังแก้เนี่ย shaft vibration มันต่างกันเยอะมากเลยเห็นไหมครับมันดีขึ้น แต่ว่า casing เนี่ยมองดูดีๆมันแทบมันแทบไม่ไม่ต่างกันเลยนะครับ ก็เลยในที่จะสื่อว่าไอตัว casing vibration เนี่ยยิ่งโครงสร้างที่แบบพวก bearing กับ bearing support structure แบบ massive massive อย่างพวกเขื่อนหรือที่เป็นเพลาตั้งเนี่ยไอตัวการวัด casing vibration น่ะน่าจะเป็นตัวตัวเครื่องมือที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ shaft vibration ใช่ไหมครับก็เมื่อกี้เราเทียบค่าเทรนแล้วแล้วก็เทียบเรื่อง center line ต่อนะครับคือก่อนก่อนแก้เห็นไหมครับ มันถอยได้เยอะเห็นไหมฮะสเกลเดียวกันพอพอแก้แล้วมันก็มันก็ถอยได้น้อยลงเห็นไหมครับก็ก็ตามคาดนะครับ ก็ให้โฟกัสแค่ตัวตัว ที จี บี อย่างเดียวก็พอแล้วฮะอันอื่นก็ไม่ค่อยมีของ generator ไม่ค่อยมีนัยยะเท่าไหร่ แล้วก็เทียบตัวเรื่อง orbit ครับอ่าก็ก็ control ขนาดได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไอตัวตัวเนี้ยตัว หนึ่ง เอ็กซ์ อ่ะมันค่อนข้างกลมขึ้นเมื่อเทียบกับของเก่านะครับ เห็นไหมครับ ก็ก็กลมขึ้นแหละ ก็ถึงข้อสรุปแล้วครับ ก็ก็ตรงไปตรงมาครับ เคสนี้ไม่ได้มีซับซ้อนก็หลังจากการปรับ gap ของ turbine guide bearing เนี่ย shaft vibration จุดสูงสุดอะที่ ร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ที่มันเคยประมาณ เก้าร้อย จะแตะ tip set point มันก็ไหลลงมาที่ หกร้อย ไมครอนนะครับ แล้วก็เช็ค temp อะไรแล้ว metal temp อะไรก็ปกตินะครับ ก็เดินได้ แล้วก็ไอตัว half orbit มันก็เป็นวงรีน้อยลงนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กลงในทุกๆ load condition อย่างที่ให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็การถอยถอยตัวของตำแหน่ง rotor position ใน shaft center line ก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไอความถี่หลักที่ทำให้ vibration สูงมันก็คือตัว forward ศูนย์จุดเก้าสี่ เฮิรตซ์นะครับ จากตัวเรื่อง vortex lobe นะครับ ที่ทำให้ vibration สูงครับ ก็การนำเสนอของผมก็จบเท่านี้ครับ มีใครมีคำถามอะไรยินดีนะครับครับ
มีใครมีคำถามไหมคะ หรือว่าท่านนึกได้ที่หลังเนี่ยสามารถหลังไมค์นะคะกับด็อกเตอร์ได้นะคะเอาละค่ะ ถ้าเกิดทุกท่านไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็แน่นอนไหนคะเอาเชิญเลยค่ะ
หมายถึง ศูนย์จุดสาม เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ เอ่อพอดีโทษทีนะ ผมไม่ได้ใส่ตัว waterfall มาแต่ว่าเราก็เทียบขนาดคร่าวๆจากจากตัวนี้ได้อะครับ ก็ก็ลดลงแหละ เพราะว่า stiffness ไอ้ dynamic stiffness มันเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เพราะ bearing clearance มันลดลง แต่ว่าเออโทษทีผมไม่ได้ไม่ได้ไอเอาตัวสเปกตรัมมาให้ดูครับ ลดลงครับ ครับ นิวเออพี่สนใจ center line มากกว่า ซึ่ง center line มันเป็น static stiffness เห็นปะอันนี้ไม่ใช่ part static part ใช่ปะไม่ใช่ damping เออพี่ว่าไม่ช่วยเท่าไหร่สนในตรงนี้เป็นหลักมากกว่าโอเคใช่ ในแนวเหนือน้ำท้ายน้ำอะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนะ เดี๋ยวนะต้องไปดูหน้าอ่าเหมือนเหมือนผู้ผลิตเขาบอกเขาแก้เขาแก้เขาปรับ gap เฉพาะในแนวเหนือน้ำท้ายน้ำเนี่ยครับเฉพาะนั้นครับเออ ครับ เออเป็นคำถามที่เถียงกันเยอะมากนะ เหมือนศูนย์ควบคุมกำลังไฟแห่งชาติเขาก็ยังไม่ยอมเลยคือเขาเขาเรียกเขาเรียกเท่าไหร่ก็เดิน ตอนนั้นอ่ะเคยเคยไปต้องไปนั่งกับกับเขื่อนเนี้ยแบบเหมือนไปขอความเมตตาเขาว่าเฮ้ยอย่าเดินเครื่อง load เท่านี้เลยก่อนแก้นั่นนะแต่ศูนย์บอก มันก็เป็นทุกเขื่อนแหละก็เดินเดินไป <laughs> นะครับ ก็คือไม่ดีแหละ เพราะว่าโดยโดยโดย physical ก็ได้ให้ดูว่ามันมี vortex rope มันก็มีอะไรไปกระตุกตัว runner ตลอดอะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับศูนย์อะศูนย์เขาไม่สนใจเออเคยถามแล้ว
ค่ะ
ครับ
มีท่านอื่นอีกไหมคะ โอเค ครบถ้วนนะคะ